สวัสดีครับ เข้าสู่รายการ The Outsider Hokkaido Trip EP ที่ 9 สำหรับ EP นี้จะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับทริปการเยือนญี่ปุ่นในครั้งนี้สำหรับ EP ที่แล้วเราได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวชมบรรยากาศงานเทศกาลหิมะที่ซัปโปโรกันไปแล้วนะครับ โดยใน EP นี้เราจะพาเพื่อนๆไปยังเมือง Otaru เมืองเล็กๆที่อยู่ใกล้ซัปโปโรใช้เวลาเดินทางเพียง 30 นาทีเท่านั้น เป้าหมายสำคัญเลยคือ Lover Bell ซึ่งเป็นระฆังในภาพยนตร์เรื่องแฟนเดย์ซึ่งตั้งอยู่ใน Kiroro resort หลังจากนั้นเราจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นกันต่อที่ถนน Sakaimachi พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี ปิดท้ายด้วยชมบรรยากาศยามค่ำคืนของคลอง Otaru การเดินทางทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามชมได้เลยครับ เริ่มต้นการเดินทางทริปนี้นะครับ เราจะขอแนะนำขั้นตอนในการซื้อตั๋ว ในการเดินทางไป Kiroro resort นะครับ โดยการเดินทางไป Kiroro resort เนี่ยมันสามารถเดินทางได้หลายเส้นทางด้วยกัน แต่ทางที่เราคิดว่าสะดวกที่สุดนั่นก็คือการเดินทางโดยใช้รถบัสนะครับ โดยการซื้อตั๋วเราได้ซื้อตั๋วผ่านเว็บไซต์ของ Hokkaido Resort Line โดยตารางรถบัสเนี่ยเราสามารถสอบถามอีเมลไปทาง Kiroro resort ได้ ซึ่งเขาจะบอกว่าตารางรถบัสเนี่ยจะออกในช่วงประมาณตุลาคมนะครับ ซึ่งตั๋วจะมีลักษณะ 2 แบบด้วยกันนะครับ 1 ก็คือเป็นแบบ one day trip ซึ่งจะอยู่ที่ราคาคนละ 2,000 เยน แต่ว่ามันจะเลือกได้แค่เวลาไปเช้าแล้วก็กลับเย็น แต่ถ้าหากเราจอง 2 ครั้งเป็นลักษณะของ one way ก็คือเที่ยวละ 1,200 เยนเนี่ย มันสามารถเลือกไปเช้าแล้วก็เลือกเวลากลับเป็นช่วงบ่ายได้ โดยในทริปนี้นะครับ เราได้เลือกขึ้นรถบัสนะครับที่สถานีโอตารุชิโกะนะครับ ซึ่งรถจะออกเวลาประมาณ 9:05 นนะครับ แต่ถ้าหากเราไปขึ้นที่สถานีโอตารุเนี่ย เราต้องถึงที่หมายเนี่ยตั้งแต่ 8:40 นนะครับ โดยตอนชำระเงินช่วงนั้นนะครับ เขารับชำระเงินเฉพาะผ่าน PayPal ทำให้เราแบบชำระเงินไม่ได้เนาะ เราก็เลยไปหาเว็บที่เขาเป็นเอเจนซี่เนาะ ก็คือเป็นเว็บชินฟูจิเนาะ ให้เขาอะชำระเงินให้เนาะ โดยเขาว่าจะคิดค่าบริการเพิ่มอีกประมาณ 300 บาทนะครับ เมื่อถึงสถานีโอตารุชิโกะ station นะครับ เราก็เดินออกมาจากสถานีนะครับ ก็จะเห็นป้าย ไปทางบัสไป Kiroro resort นะครับ ก็คือออกทางประตู North Exit นะครับ ไปทางข้างล่างเนาะ ก็จะมีป้ายสลับรออยู่แล้วนะครับ ก็เมื่อถึงเวลาเนี่ยรถก็จะมารับเนาะ แล้วเขาก็จะมีรายชื่อของเราอยู่แล้ว เราก็ไปเช็คชื่อแล้วก็ขึ้นไปนั่งบนรถได้เลยนะครับ สำหรับการเดินทางต่อเนี่ยใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีนะครับในการเดินทางไป Kiroro resort
มาถึง Kiroro resort เนาะก็มาที่ Mountain Center นะครับเนาะ ก็ซื้อบัตรไปกอนโดล่าเนาะ คนละ 2,300 เยน บวกค่าเหมือนค่าเก็บบัตรอะอีก 500 เยนด้วยเนาะ
ซึ่ง Kiroro resort ในช่วงที่เราไปเนี่ยส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาเล่นสกีกันนะครับ โดย ทั้งหมดเนี่ยมีแค่เรา2คนนะครับที่ไปเพื่อถ่ายรูปนะครับ เมื่อซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินออกมาจากอาคารเนาะก็จะเห็นเป็นลักษณะเป็นลานสกีกว้างๆนะครับ โดยเราต้องใช้บัตรนะครับในการขึ้นกระเช้าไปสถานที่ต่างๆเนาะซึ่งมัน มีหลาย area มากเนาะในการเล่นสกี โดยกระเช้าที่เราขึ้นไปเนี่ยใช้เวลาเดินทางไปยังระฆังเนี่ยประมาณ 15 นาทีนะครับ โดยผ่านภูเขาไปทั้งหมดประมาณ 3 ลูกเนาะ
ตอนนี้ขึ้นมาจากกอนโดล่าแล้วเนาะใช้เวลาโอ้โห 15 นาทีเนาะคือนานมากนะแล้วประเด็นคือ คุณฝรั่งนะขึ้นมาด้วยนะไม่รู้ขึ้นมาทำไม นั่งเงียบกริบทั้ง กระเช้าเลยเนาะ15 นาทีเต็มๆเนาะ และนี่ก็คือสภาพอากาศตอนนี้ โอ้โหบอกเลยว่า ยับเยิน เนาะ นี่เนาะบรรยากาศเนาะโอ้โห ประมาณนี้นะครับเนาะ หิมะตกแรงมากเลยเดี๋ยวเรารีบลงไปข้างล่างดีกว่าเนาะไม่ไหวแล้วเนาะ คือยิ่งอยู่นานอะยิ่งหิมะตกหนักอะรีบถ่ายรูปแล้วก็รีบลงดีกว่าเนาะเพราะเดี๋ยวต้องนั่งกระเช้าลงไปอีก โอเคไปเจอกันข้างล่างนะครับ
โดยส่วนตัวนะครับถือว่าเรามาในช่วงที่โชคไม่ดีเนาะเพราะว่าอากาศมันแย่มากนะครับแล้วก็ ระฆังเนี่ยมันชำรุดด้วยเนาะเชือกมันขาดไปเนาะ หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินเล่นถ่ายรูปใน Kiroro resort ครับจนถึงเวลาที่รถบัสมารับนะครับ เพื่อเดินทางต่อไปยังเมือง Otaru นะครับโดยเป้าหมายถัดไปก็คือเป็นการเดินในถนน Sakaimachi นะครับ หลังจากถึงเมือง Otaru เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปขึ้นรถบัสต่อนะครับที่ป้ายเบอร์ 4 เนาะโดยตอนแรกเนี่ยเราเข้าใจว่า ต้องนั่งรถเบอร์ 100 เนาะแต่ว่าพอไปถึงเนี่ยรถบัสเบอร์ 100 เนี่ยยกเลิกไปแล้วนะครับทำให้เราต้องเปลี่ยนไปนั่งเป็นรถบัสเบอร์ 9 แล้วก็ไปลงระหว่างทางแทนก่อนที่จะเดินต่อไปยังถนน Sakaimachi นะครับ
สรุปนั่งรถบัสเบอร์ 9 นะครับ มาลงที่สถานีฮองเคียวคูเม่เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปซากามิจิเนาะ
สำหรับถนน Sakaimachi นะครับ ก็จะเป็นถนนที่คนชอบเดินกันเนาะ ก็จะมีหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของร้านอาหาร แล้วก็ร้านขายของฝาก แล้วก็ขายเครื่องประดับ ซึ่งตอนที่เราไปเนี่ย จะเห็นได้ว่าคนเยอะมากเนาะ แล้วก็ ริมทางเท้าเนี่ยคือลื่นมากๆเนาะ คือคนเนี่ยล้มกันแบบระเนระนาดเนาะ เราอะต้องเดินไปอย่างช้าๆเนาะ กว่าจะเดินถึงที่พิพิธภัณฑ์ของดนตรีนะครับ
กินอีกแล้วครับ
ก็หิว
เป็นมื้อบ่ายของวันเนาะ
ถนนมันลื่นเดินไปคนมันเดินเยอะก็เลยต้องหาทางไว้ก่อน
ก็เลยแวะที่กินก่อน ก็คือแวะเป็นข้าวหน้าปลาดิบเนาะ เพราะว่า Otaru เองอ่ะก็เป็นเมือง ท่าเนาะ เราก็เลยต้องหาอาหารทะเล ซึ่งก็ได้ร้านอะไรก็รู้เหมือนกันเนาะ เดินเข้าไปร้านเฉยๆเห็นว่า มันเขียนว่า 500 เยนนะ แต่ 500 เยนนั่นเป็นถ้วยเล็กเนาะ แต่เราไม่ได้สั่ง 500 เยน <laughs> เราสั่
เราสั่ง 1,750
งแบบพัน เราสั่งถ้วยละ
700
1,650 1,750 เยนเนาะ
แต่ว่าเรามีไข่นี่เราบวกเพิ่มอีก 200 เยน
ก็คือ เลือกสั่งได้3อย่างเนาะ แล้วก็เมนูก็จะมีแบบเมนูพวกย่างๆเนาะ เช่นปลาฮอกเกะเนาะ พวก หอยเชลล์เนาะ ตามนี้เลย
สดๆเลย
นี่เขาก็ย่างกันตรงนี้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวขอกินก่อนเนาะ ยังคงเป็นปลาดิบชุดเดิมที่กินตลอดนะ ก็คือทูน่ากุ้งหวานแล้วก็อิคุระเนาะ โอเค เดี๋ยวขอทานก่อนเนาะ มีคนกินแล้ว อร่อยไหม อร่อยทุกมื้อ โอเค เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ
และแล้วเราก็เดินมาถึงพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีเมือง Otaru นะครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะมีนาฬิกาไอน้ำเนาะ ซึ่งจะมีเสียงแล้วก็พ่นไอน้ำทุกๆ15 นาที
แวะซื้อกล่องดนตรีมาแล้วนะครับ1กล่องเนาะก็คือที่นี่มันสามารถเลือกเพลงได้เนาะมันจะไม่ได้มีเพลงแบบ ที่เราเคยฟังเนาะมันจะมีเพลงแบบเพลงญี่ปุ่นด้วยแล้วก็ มีเพลงที่แบบเพลงคลาสสิกอะไรเนี่ยเลือกได้แล้ว custom เองได้เนาะสรุปก็คือเราก็เลือกเพลงของแอมยอนมาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวออกมา5 โมงนะเพื่อรอ นาฬิกาข้างหน้าเนาะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเดินกลับไปที่คลองโอตารุเนาะไปถ่ายรูปริมคลองแล้วก็ เดี๋ยวจะได้รีบกลับไปซัปโปโรเนาะ โอเค เดี๋ยวเดินทางไปเนาะ เราก็เดินมาจากถนนซากามิจิเนาะลงมาเรื่อยๆแล้วก็จนมาถึงคลองโอตารุเนาะ ตามนี้เลย มืดเนาะ ไฟไม่ค่อยมีเนาะ ดูมืดๆเนาะ เราถ่ายรูปแล้วกัน บรรยากาศมันดูค่อนข้างมืดนะวันนี้คือ ลูกไฟมีปัญหาอะไรด้านหนึ่งเนาะคือ เห็นว่าไฟด้านหนึ่งอ่ะมันสว่างน้อยๆเนาะ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างดูมืดไปหมดเลยแต่ก็ มาถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวได้รีบกลับกันเนาะ
สำหรับ EP นี้นะครับก็ขอปิดท้ายด้วยบรรยากาศยามค่ำคืนของคลองโอตารุนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับฮอกไกโดทริปทั้งหมด 9 EP ที่เราทำกันมาเรื่อยๆเนาะ ก็หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับเราก็จะพยายามหาคำตอบมาให้เพื่อนๆเนาะ แล้วก็ขออภัยในบาง EP ด้วยนะครับที่บาง EP เนี่ยจะต้องมีการดีเลย์ประมาณ 2-3 สัปดาห์เนาะในการออกมาแต่ละคลิปแต่อย่างไรก็ตามก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ และพบกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ